ทีฆังวา อัสสันโตทีฆังอัสสามีติปชา ติทีฆังวาปัสสันโตทีฆังปัสสามีติปชานาติ เมื่อหายใจเข้ายาวเธอก็รู้ชัดว่าเราหายใจเข้ายาวหรือเมื่อหายใจออกยาวเธอก็รู้ชัดว่า เราหายใจออกยาวราสังวา สสันโตราสัง สสามีติปชานาติราสังวาปัสสันโตราสังปัสสามีติปชานาติ เมื่อหายใจเข้าสั้นเธอก็รู้ชัดว่า เราหายใจเข้าสั้นหรือเมื่อหายใจออกสั้นเธอก็รู้ชัดว่า เราหายใจออกสั้นสัพพกายปฏิสังเวที
อาสเสสามี
ติสิกติสัพพกายปฏิสังเวทีปัสสสิ
สามี
ติสิกติ เธอย่อมศึกษาว่าเราจะรู้แจ้ง
ชัด
ซึ่งกองลมทั้งปวงหายใจ
เข้า
เธอย่อมศึกษาว่าเราจะรู้แจ้ง
ชัดซึ่งกอง
ลมทั้งปวงหายใจออกปัสสัมภยังกายสัง
ขารัง
อาสสิสามีติสิกติปัสสัมภยังกายสัง
ขารัง
ปัสสสิสามีติสิกติ เธอย่อม
ศึกษาว่า
เราจะผ่อนคลายลมหายใจหายใจเข้าเธอย่อมศึกษาว่า
เราจะผ่อนคลายลมหายใจ
หายใจออกปีติปฏิสังเวทีอาสสิ
สามี
ติสิกติปีติปฏิสังเวทีปัสสสิ
สามี
ติสิกติ เธอย่อมศึกษาว่าเราจะรู้แจ้ง
ชัด
ซึ่งปีติหายใจเข้าเธอย่อมศึกษาว่าเรา
จะรู้แจ้งชัด
ซึ่ง ปีติหายใจออกสุขปฏิสังเวที
อาสสิ
สามีติสิกติสุขปฏิสังเวทีปัสสสิ
สามี
ติสิกติ เธอย่อมศึกษาว่าเราจะรู้แจ้ง
ชัดซึ่ง
สุขหายใจเข้าเธอย่อมศึกษาว่าเราจะ
รู้แจ้งชัด
ซึ่งสุขหายใจออกจิตสังขารปฏิสัง
เวที
อาสสิสามีติสิกติจิตสังขารปฏิสังเวที
ปัสสสิสามีติสิกติ
เธอย่อมศึกษาว่าเราจะรู้แจ้ง
ชัด
ซึ่งสัญญาเวทนาหายใจ
เข้า
เธอย่อมศึกษาว่าเราจะ
รู้แจ้งชัดซึ่งสัญญา
เวทนาหายใจออกปัสสัมภยัง
จิตสัง
ขารังอาสสิสามีติสิกติปัส
สัมมยัง
จิตสังขารังปัสสสิสามีติสิกติ เธอย่อมศึก
ษาว่า
เราจะระงับสัญญาเวทนาหายใจเข้าเธอย่อมศึกษาว่าเรา
จะระงับ
สัญญาเวทนาหายใจ
ออก
จิตตปฏิสังเวทีอาสสิ
สามีติ
สิกติจิตตปฏิสังเวที
ปัสสสิสามีติสิกติ เธอย่อมศึกษาว่า
เราจะรู้แจ้งชัดซึ่งจิตหายใจ
เข้า
เธอย่อมศึกษาว่าเราจะรู้แจ้งชัดซึ่งจิตหายใจ
ออก
อภิปโมทยังจิตตังอาสสิสามี
ติสิก
ติอภิปโมทยังจิตตังปัสสสิ
สามี
ติสิกติ เธอย่อมศึกษาว่าเราจะทำจิตให้
ร่าเริง
หายใจเข้าเธอย่อมศึก
ษาว่าเราจะทำจิตให้ร่าเริง
หายใจออกสมาคังจิตตังอาสสิ
ส
มีติสิกขติสมาทหังจิตตังปัสสสิ ติสิกขติ เธอย่อมศึกษาว่า
เราจะตั้งจิตไว้มั่นหายใจเข้าเธอย่อมศึกษาว่า
เราจะตั้งจิตไว้มั่นหายใจออกวิโมจยังจิต
ตัง
อาสสิสามิติสิกขติวิโมจยัง
จิตตังปัส
สสิสามิติสิกขติ เธอย่อมศึกษาว่าเราจะปลดปล่อย
จิต
หายใจเข้าเธอย่อมศึกษาว่าเรา
จะปลดปล่อยจิต
หายใจออกอนิจจานุปัสสีอาสสิ
สามิ
ติสิกขติอนิจจานุปัสสีปัสสสิสามิติสิกขติ เธอย่อมศึกษาว่าเราจะตามเห็นความไม่เที่ยงหายใจ
เข้า
เธอย่อมศึกษาว่าเราจะตามเห็นความ
ไม่เที่ยง
หายใจออกวิราคานุปัสสีอาสสิสามิติสิกขติวิราคานุปัสสีปัสสสิสามิติสิกขติ เธอย่อมศึกษาว่าเรา ความคลายออกหายใจเข้าเธอย่อม
ศึกษาว่า
เราจะตามเห็นความคลายออกหายใจ
ออก
นิโรธานุปัสสีอาสสิสามิติสิ
ขติ
นิโรธานุปัสสี
ปัสสสิสา
มิติสิกขติ เธอย่อมศึกษาว่าเราจะตามเห็นความดับไป หายใจเข้าเธอย่อมศึกษาว่า
เราจะ
เห็นความดับไป หายใจออกปฏินิสักขานุปัส
สีอาส
สิสามิติสิกขติปฏินิสักขานุปัส
สีอาสสิสามิติสิกขติ เธอย่อม
ศึกษาว่าเราจะตามเห็นความสลัดคืนหายใจ
เข้า
เธอย่อมศึกษาว่าเราจะตามเห็นความสลัดคืนหายใจออกแล้ว
นะตัวกายาเวทนาและจิตตาในบทอานาปานสติ นะเป็นเรื่องของการ เจริญสมถะนะพอถึงตัวธรรมานุปัสสนาจึงเป็นวิปัสสนาท่านแยกไว้อย่างนี้นะ พระอาจารย์แยกไว้อย่างนี้ นะ เพราะแท้จริงแล้ว ไม่ว่าจะ เป็นวิธีการภาวนาแบบไหนก็แล้วแต่ซึ่งมีกล่าวไว้ในสติปัฏฐานในล้วนแล้วเป็นได้ทั้งสมถะและวิปัสสนาทั้งนั้น แต่เนื้อหาบ่งให้รู้ว่าตรงไหนเป็นสมถะตรงไหนเป็นวิปัสสนาอย่างเช่นชุดของกายานุปัสสนา4ข้อ รู้หายใจรู้ลมหายว่ารู้ว่ากำลังหายใจเข้าออกยาวหายใจเข้า ยาวหายใจออกสั้นหายใจเข้าสั้นนะนี่เป็นเรื่องของการเริ่มต้นนะ พอข้อที่3ก็เรื่องของการรู้ลมหายใจกองลมทั้งปวงหรือกายะ สัพพกายะปฏิสังเวทีรู้กายทั้งปวงในที่นี้ท่านมุ่งไปที่ การรู้ลมหายใจที่มันแผ่ซ่านไปในกายทั้งปวงนั่นเอง นะส่วนอันที่4ก็คือ เมื่อลมหายใจ ดูลมหายใจต่อเนื่องจนจิตเป็นสมาธิขึ้นมาเนี่ยนะลมหายใจจะผ่อนคลายเบาลงไปเรื่อยๆเอง นะส่วนตัวของเวทนานุปัสสนานะ ให้รู้อาการของปีติที่เกิดขึ้นเมื่อจิตเริ่มเป็นสมาธินะ ปีติสุขก็จะตามมาแล้วอีกตัวหนึ่งก็คือ นะตัวจิตตสังขารก็คือสัญญาและเวทนาซึ่งเป็นตัวทำให้เกิดการปรุงแต่งทางจิตนะ จิตตสังขารก็ว่าปรุงแต่งทางจิตนะสัญญาคือความจำได้หมายรู้เวทนาคือความรู้สึกสุขทุกข์เฉยๆนะ มันจะเห็นว่าจิตมันคิดปรุงแต่งไปเรื่อยนะฮะ เมื่อรู้ชัดซึ่งสัญญาเวทนาแล้วก็ระงับสัญญาเวทนานั้นไปอันนี้กลุ่มของเวทนานุปัสสนา ส่วนจิตตานุปัสสนาก็คือ รู้แจ้งชัดซึ่งจิตนะรู้อาการที่จิตมันซึ่งเป็นตัวผู้รู้ นะ ให้เห็นว่ามันพูดง่ายๆคือพอถึงตรงเนี้ยตัวผู้รู้มันชัดขึ้นชัดขึ้นเองเราเห็นชัดเอง ว่ามีผู้รู้เกิดขึ้นแล้วนะ แล้วจิตก็ร่าเริงเมื่อรู้ลมเข้าลมออกต่อเนื่องนะจิตเป็นสมาธิจิตก็ร่าเริง จิตก็ตั้งมั่นนะเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ปล่อยตัวผู้รู้นั้นไปคือปลดปล่อยจิตนั่นเอง นะละตัวผู้รู้นั้นไปหรือที่เราเคยได้ยินว่าพบผู้เจ้าให้ฆ่าผู้เจ้าเสียอะไรอย่างเงี้ยพบผู้รู้ให้ทำลายผู้รู้เสียอันเดียวกันนะ ส่วนหมวดของธรรมานุปัสสนาคือ เห็นความไม่เที่ยงแล้วเห็นความไม่เที่ยงของอะไรของรูปของนามทั้งหมดนั่นแหละ ของลมหายใจนั่นแหละ นะ แล้วก็เห็นความคลายออกนะคลายออกจากความยินดีนะ วิราคะก็คือ ความเพลิดเพลินยินดีพอใจกับมันนะคลายออกและเห็นความดับไปจากความยึดถือทั้งหลายที่ยึดถือในลมหายใจว่าเป็นเราอยู่นั่น แล้วก็สลัดคืนนะมีอยู่แต่ไม่เอาอะไรกับมันไม่ยึดถือเอาไว้ อันนี้คืออาการของธรรมานุปัสสนานะ